สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขยี้ Esport นะครับเป็นรายการที่เราจะนำเรื่องราวดราม่ามาขยี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับและเรื่องราวในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการแข่งขัน พับ จี Mobile ที่มีผู้จัดการแข่งขันเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินรางวัลให้นักกีฬาเว้ยจนเรื่องผ่านมาครึ่งปีเลยนะครับนักกีฬา Esport แต่ละทีมเนี่ยก็ยังไม่ได้รับเงินรางวัลเลยและเรื่องราวมันจะเป็นมายังไงพบกับผม ZzMan
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop.
ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้นลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟังทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียมสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปขยี้กันเลยดีกว่าฮะคือเรื่องราวนี้มันเริ่มมาจากผู้จัดการแข่งขัน Esport นะครับได้มีการจัดการแข่งขัน พับ จี Mobile ขึ้นมาเงินรางวัลเนี่ยที่หนึ่งก็ได้ หนึ่งแสน บาทนะครับถือว่าเป็นรายการใหญ่พอสมควรเลยแหละซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับจัดขึ้นในเดือนมกราหรือต้นปีนี้เองแต่จนถึงปัจจุบันนะครับก็มีหลายทีมที่ยังไม่ได้รับเงินรางวัลนะครับแต่ก็มีหลายทีมนะครับที่ได้รับเงินรางวัลไปแล้วบ้างซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับการทำคลิปครั้งนี้ผมไม่ได้ทำคลิปขึ้นมาลอยๆนะครับผมมีแชทการคุยระหว่างนักกีฬา Esport และผู้จัดการแข่งขันนะครับประมาณ สี่สิบ กว่าภาพครับซึ่งผมขอเปิดเผยเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับโอเคผมขอเรียงไทม์ไลน์เพื่อนๆเข้าใจก่อนแล้วกันนะครับคือเรื่องนี้การจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับประกาศรับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมครับชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสนห้าหมื่น บาทครับแน่นอนนะครับว่าเงินรางวัลมันเยอะขนาดนี้ก็ต้องมีทีมใหญ่ทีมเล็กเข้าสมัครการแข่งขันครั้งนี้ด้วยฮะและการแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นการแข่งขันแบบออฟไลน์และการแข่งขันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับนักกีฬานี่อาจจะมีบ่นเรื่องวันแข่งเนี่ยมันน้อยไปเพราะแข่งแค่วันเดียวครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากนั้นนะครับแล้วก็ได้ทีมที่ชนะเรียบร้อยแล้วได้ที่หนึ่งที่สองที่สามครับและเวลาเนี่ยก็ผ่านมาประมาณเดือนกุมภาครับแต่บางทีมเนี่ยก็ยังไม่ได้รับเงินรางวัลเลยและมีนักกีฬาบางคนนะครับก็มาเรียกร้องเงินรางวัลว่าเฮ้ยยังไม่ได้รับเงินรางวัลเลยนะผมขออ่านแชทให้ท่านผู้ชมได้รับฟังแล้วกันนะครับแชทเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับมีคนบอกว่ายังไม่ได้รับเงินเลยครับตอนนี้แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับบอกว่าเหมือนกันครับนานมากแล้วก็มีอีกคนนึงนะครับบอกว่าทักส่วนตัวไปได้เลยครับผมลงบัญชีไว้รอบแรกแล้วก็มีนักแข่งชื่อดังนะครับและทีมชื่อดังด้วยนะครับผมก็ยังไม่ได้เลยอีอีตามแล้วตามอีกครับแอดและนักกีฬา Esport จากทีมดังคนนี้นะครับก็บอกว่าโอเคทุกคนแอดมินแจ้งผมว่าเขาจะทยอยโอนภายในสองอาทิตย์จะโอนให้หมดตามวันที่แข่งจบครบสองสัปดาห์นี่คือวันที่ศุกร์สิบสามกุมภาพันธ์นะครับทุกคนเราก็รอกันไปก่อนนะครับและแอดมินก็มาบอกนะครับว่ายังไม่ชัวร์อาจจะนานกว่านั้นนะยังไงทักไลน์ส่วนตัวมานะครับเพราะไลน์พี่หายหมดบางทีมโอนแล้วพี่ไม่รู้ว่าจะต้องไปแจ้งที่ไหน บางทีมไม่ส่งเลขบัญชีมา แล้วก็มีคนมาตอบกับแชทของแอดมินนะครับบอกว่าทักไปหลายรอบมากแล้วตัดภาพวันที่สองอาทิตย์ต่อมานะครับได้เงินรางวัลยังเอ่ยครบสองอาทิตย์แล้วนะครับมีหลายทีมรออยู่นะครับและแอดมินก็บอกนะครับว่ายังครับรอหน่อยนะครับกำลังเร่งเอาเงินมาเคลียร์อยู่นะแล้วก็มีคนไปตอบกับแชทของแอดมินนะครับเมื่อไหร่ครับตอนแรกบอกจะเงินสดหน้างานตอนนี้ผ่านมาสองสัปดาห์กับอีกสองวันแล้วครับและแอดมินก็มาตอบนะครับว่าเร็วสุดเท่าที่จะเร็วได้ครับแล้วก็มีคนบอกนะครับว่ารอจนลืมแล้วครับแล้วก็มีคนบอกนะครับว่าพี่แอดครับผมคุยกับทีมที่ได้เงินรางวัลมาบางทีมแล้วครับมานานมากแล้วตามที่คุยที่บอกกันไว้เลยกะประมาณว่าวันศุกร์ทางผมกับทีมที่ได้เงินรางวัลและทีมที่มีส่วนตรงนี้บางทีมขอนำเรื่องนี้ไปแชร์ให้เพื่อนๆรู้ครับขอบคุณครับผมสงสัยตรงที่จ่ายเงินรางวัลทีมที่ได้ สองพัน ได้แต่เลื่อนปัดจ่ายเงินรางวัลเยอะๆเอาจริงๆนะผมงงกับการทำงานของพี่มากเลยผม สองพัน ยังบ่ได้เลยครับแล้วก็มีคนแอดชื่อแอดมินไปนะครับแล้วก็บอกว่าคุยกับฝ่ายกฎหมายทีมผมแล้วกันนะครับแอดรายละเอียดตามที่แจ้งเลยนะครับไทม์ไลน์ที่แจ้งมาไม่มีอันไหนตรงความเป็นจริงสักอย่างเลยครับแอดออกมาชี้แจงบ้างหน่อยก็ดีนะครับผมอุตส่าห์เงียบไปแล้วเรื่องเงินรางวัลขั้นตอนการจ่ายอธิบายหน่อยตั้งแต่กติกาเริ่มต้นอธิบายเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะจ่ายเงินรางวัลหน้างานพอบอกว่าเปลี่ยนให้รอน้องๆก็รอกันแต่ก็ไม่ได้ความชัดเจนจนทุกวันนี้อย่าให้เงินไม่กี่บาทส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ในอนาคตเถอะครับถ้ายังเป็นแบบนี้อยากให้เหตุผลที่ชัดเจนในมุมมองของการอธิบายแบบการจัดการแข่งขันมืออาชีพถ้ายังเงียบอยู่แบบนี้ผมบอกเลยไม่ดีต่อจังหวัดและสมาคมแน่นอนครับสงสารเด็กมันครับทั้งเหนื่อยเดินทางแข่งมาราธอนตั้งใจแข่งพอแข่งจบไม่รู้จุดหมายค่าตอบแทนของความสำเร็จอย่าให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับทุกทีมที่ไปแข่งแสดงความเป็นมืออาชีพสิ่งที่อยากได้กลับมาจากผู้จัดก็ควรต้องเป็นมืออาชีพเหมือนกันด้วยครับผมฝากให้พิจารณาหน่อยไม่อยากถึงขั้นที่มันรุนแรงทางกฎหมาย คำพูดนี้ดีนะครับเนี่ย โดนใจจริงๆนะฮะและแอดมินนะครับก็ตอบออกมาว่าตอนนี้ทางทีมงานกำลังเร่งดำเนินการเรื่องเงินรางวัลอยู่ครับทางเรากำลังเร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ส่วนถ้าไม่ได้เข้ามาตอบในนี้รบกวนติดต่อได้ที่ไลน์ส่วนตัวเลยนะครับและวันเวลาก็ผ่านไปนะครับจนถึงวันที่สามเดือนสามครับหรือเดือนมีนานั่นเองนะฮะก็มีนักแข่งคนเดิมครับมาบอกว่าสวัสดีครับพี่น้องทีมไหนที่เข้าร่วมการแข่งขันแล้วยังไม่ได้เงินรางวัลมีไหมครับแอดมาหาผมแล้วทักข้อความมาหน่อยครับผมจะรวบรวมข้อมูลเงินมากเงินน้อยไม่เกี่ยวครับสิทธิ์ของเราช่วยกันครับแล้วก็มีนักแข่งนะครับพิมพ์มาบอกว่าตังจะได้เมื่อไหร่ครับแล้วก็มีนักแข่งอีกคนนะครับมาบอกว่าครบกำหนดวันนี้นะครับถ้าไม่จ่ายผมจะดำเนินการตามกฎหมายและแชทที่เหลือเนี่ยผมขอปิดไว้ละกันนะครับเพราะว่ามัน เจาะจงตัวบุคคลมากเกินไปครับ แล้วก็มีแอดมินมาตอบนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอชี้แจงเรื่องความล่าช้าของเงินรางวัลในวันนี้นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลให้สปอนเซอร์ที่สนับสนุนเรื่องเงินรางวัลหยุดการทำงานและไม่สามารถติดต่อได้ สาเหตุที่เราไม่ได้คุยกันทางโทรศัพท์ หรือทางช่องทางการสื่อสารอื่นๆ เพราะต้องแสดงหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการเซ็นกำกับ สอง สปอนเซอร์ที่จะสนับสนุนทางทีมงาน ที่จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้กับเราตั้งแต่ทีแรกตอนก่อนที่จะเริ่มการจัดการแข่งขันได้ขอถอนออกไป เนื่องจาก game มีผลความรุนแรงต่อประชาชน จึงทำให้สปอนเซอร์ขอถอนออกทั้งหมด แล้วก็มีนักแข่งนะครับบอกว่าศุกร์อีกแล้วว่าทุกคนฟังมาห้าศุกร์และกู แล้วก็มีนักกีฬามาบอกนะครับ คือถ้านัดเป็นนัดน่ะจะกี่วันทุกคนเขาก็ยอมรับได้ทั้งนั้นแหละครับ นี่เล่นโกหกไปมา ถ้าพูดความจริงมันดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้นะครับรายการทัวร์เล็กๆยังมีความรับผิดชอบมากกว่ารายการนี้เลยครับ และแอดมินก็มาบอกนะครับว่าเงินจะโอนให้ทุกทีมวันศุกร์นะครับ ทุกทีมจะได้เงินรางวัลเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ แล้วก็มีนักกีฬามาบอกนะครับ โอเคครับแอด แอดว่าไงผมก็ว่างั้น แต่ทนายทีมผมเดินเรื่องไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรื่องถึง Tencent แล้วนะครับทุกคนอย่าไปหวังลมๆแรงๆครับ ไปแจ้งความไว้ครับ คนที่เดือดร้อน ผมอ่านก็ตลก ผมไม่คิดเลยว่าไม่สนิทบิดหมดมันจะเป็นจริง ของผมแค่ สองพัน ถ้าโดนบิดจริงก็ทำใจ ผมแวะมาดูคำพูด ถ้ารับผิดชอบไม่ได้จริง อย่าพิมพ์วันเวลาครับ หลายครั้งเวลามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เหนื่อยใจ และแอดมาบอกแบบนี้ทุกคนก็เบาใจใช่ไหมครับ เฮ้ย วันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกากูได้เงินแล้วเว้ย ที่ไหนได้ครับ ทีมไหนยังไม่ได้มารวมกันรวมหลักฐานแจ้งความเลยครับ แล้วก็มีคนบอกนะครับว่าได้เงินโปรลีกมา สองแสนห้าหมื่น ยังไม่ได้เงินรางวัลจนทีมเปลี่ยน line up แล้วก็ยังไม่ได้เลย จนล่าสุดนะครับผมถามผู้เสียหายไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมก็ยังไม่ได้อีกเช่นเคยนะครับ มันก็ผ่านมาประมาณครึ่งปีแล้วอะผู้เสียหายก็ยังไม่ได้รับเงินรางวัลเลยนะครับ บางคนอาจจะถามนะครับว่าทำไมผมเนี่ยทำเรื่องนี้ช้าจังอะพี่ เรื่องมันเกิดมาตั้งนานแล้วนี่ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมรอบทสรุปของเรื่องนี้อยู่ครับว่ามันสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะจบยังไง และเขาเนี่ยก็ไม่จ่ายเงินรางวัลนักกีฬาสักทีเลยครับ ผมเลยทนไม่ไหวฮะ เลยทำคลิปนี้ออกมาก่อน คือวงการ Esport ในบ้านเราเนี่ยมันยังมีคนแบบนี้อยู่ไงครับ มันเลยไม่ไปถึงไหนสักที ไม่ว่าจะเงินมากหรือเงินน้อยเนี่ยมันก็เงินเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ยช่วยไปจ่ายเงินรางวัลนักกีฬาด้วยนะครับ และถ้าจ่ายแล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากนะครับที่ยังมีจิตสำนึกอยู่ ดูสิครับ ผมมีความอดทนมากแค่ไหนเนี่ย รอบทสรุปของเรื่องนี้ สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ได้บทสรุปสักทีฮะ ผมรอมาตั้งแต่เดือนมีนาครับทุกคน รวมๆแล้วเนี่ยก็ประมาณ ห้า เดือนนะครับทุกคน ที่ผมรอบทสรุปของเรื่องนี้ สุดท้ายแล้วเขาก็ยังไม่จ่ายเงินรางวัลนักกีฬาสักทีเลยนะฮะ ผมก็เลยต้องทำคลิปนี้ออกมา เพื่อเร่งให้เขาเนี่ยจ่ายเงินรางวัลสักทีเถอะ ซึ่งตอนที่แข่งกันเนี่ยยังมีโควิดใหม่ๆใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนี่ยโควิดมันจะหายไปอยู่แล้วเนี่ยนักกีฬาก็ยังไม่ได้เงินรางวัลเลยครับ และผมได้ข่าวมานะครับว่านักกีฬาบางคนเนี่ยถึงกับจองที่พักจองตั๋วรถเมล์ไปกลับเสียเงินเนี่ยไปหลายบาทอยู่นะครับ เพื่อที่ให้เขาเนี่ยมาแข่งตรงจุดๆนี้ได้ และสุดท้ายเนี่ยคนที่หักหลังก็เป็นทางผู้จัดเองแหละครับที่ไม่ยอมจ่ายเงินรางวัลนักกีฬา ทีแรกเนี่ยก็จะบอกว่าจ่ายเงินสดหน้างานไปไปไปมาก็รออีกหน่อยรออีกศุกร์นึงจนหลายศุกร์แล้วครับเงินก็ไม่ได้สักทีมันทำให้แบบนักกีฬาเนี่ยเสียความมั่นใจไปเลยนะครับสำหรับคนที่เริ่มแข่งใหม่ๆเนี่ยอาจจะทำให้เสียความรู้สึกไปเลยก็ได้กับการที่เขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ยังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับช่วยตามเรื่องนี้ให้หน่อยนะคือผมเนี่ยก็ไม่อยากทำ อี พี สองนะครับอยากจะให้มันจบแค่นี้แหละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการขยี้ Esport นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสนุกกันบ้างไหมเอ่ยและถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจ ZzMan ด้วยนะครับ และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บ smilepay เป็นเว็บขายบัตรเติม game ไอ ดี game ไอเทมโค้ดและการเติมเงินก็มีถึง สาม ช่องทาง บัตร True Money True Wallet และธนาคาร สมัครง่ายๆแค่ใช้ Facebook และวันนี้ผมจะมาสุ่ม Lucky Spin นะฮะ สุ่มไปอีก ได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้กลับเอาบัตร True เก้าสิบฮะ แต่ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันนะฮะ